ถ้าคุณถูกคู่กรณีชน และไม่รู้จะเรียกร้องอย่างไร คู่มือเล่มนี้มีคำตอบนะครับ ในคู่มือเล่มนี้นะครับ อาจารย์จะเขียนจากประสบการณ์ของตัวเอง และมีหลายคนได้ใช้และก็เรียกร้องได้เกินกว่าที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ เพราะไม่รู้ว่าจะเรียกอย่างไรนั่นเองนะครับ คู่มือเล่มนี้จะบอกไว้ว่ากรณีไม่เสียชีวิตกับกรณีเสียชีวิตเรียกอย่างไรนะครับ เรามาดูตัวอย่างการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนในกรณีที่ไม่เสียชีวิตจะเรียกร้องอะไรได้บ้าง 1 คือค่ารักษาพยาบาลนะครับ ทั้งที่มีใบเสร็จและที่ไม่มีใบเสร็จนะครับ 2 ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ เช่นค่ารถค่าเดินทางของคนเจ็บที่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ หรือของญาติที่ต้องไปเฝ้าไข้ 3 ค่าขาดประโยชน์จากการทำมาหาได้ในระหว่างที่การรักษาตัว ทั้งที่อยู่โรงพยาบาลและออกมารักษาตัวที่บ้านตามคำสั่งแพทย์ 4 ความสามารถในการทำงานในอนาคตถ้ามีนะครับ 5 ค่าทนทุกข์ทรมานจากการบาดเจ็บทั้งทางร่างกายและจิตใจ 6 การสูญเสียอวัยวะถ้ามีนะครับ นี่คือแนวทางการเรียกร้องสินไหมทดแทนที่อาจารย์เขียนเอาไว้ในคู่มือพร้อมยกตัวอย่าง วิธีการเขียนนะครับ ไว้ครบถ้วน และในนี้จะมีเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์อยู่ในคำนำด้วยนะครับ ปรึกษาฟรีนะครับ อาจารย์ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์นะครับ ดังนั้นหากท่านมีปัญหาเรื่องการเรียกร้องสินไหมทดแทน ไม่รู้จะเรียกอย่างไร และไม่รู้จะเรียกค่าอะไรได้บ้าง หนังสือหรือคู่มือเล่มนี้มีคำตอบ แนวทางการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนค่าเยียวยา ค่าชดเชยรายได้ เขียนลายมือโดยอาจารย์เองจากประสบการณ์ 25 ปีนะครับ